สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังน้ำหวานนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ หลังจากแม่บ้านนะคะได้ไป เก็บเศษอาหารของพังน้ำหวานเสร็จนะคะเลย แวะมาดู บ้านสวนของ พังน้องส้มนะคะ เป็นของ แม่ควนตานะคะ กับพ่อควนตานะคะได้ทำได้ เลี้ยงกบเลี้ยงปลานะคะ แล้วก็ปลูกผักสวนครัวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปถาม พ่อกับแม่ควนตะกันเลยค่ะ นี่คือพ่อควนตะนะคะ จะมาถามกันนะคะว่า ว่าเลี้ยงอะไรบ้างนะคะ เลี้ยงอะไรบ้างคะ
เลี้ยงปลาปลากบกบกบ
อืมเลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะคะ
เลี้ยงกบ
ผักก็มีกบก็มีผักสวนครัวกำลังปลูก
ทั้งปลาดุก ปลาดุกทั้งกบนี่
อ๋อ เลี้ยงด้วยกันเลยใช่ไหมคะ
เลี้ยงด้วยกันเลี้ยงด้วยกัน
พ่อคนตาว่าเลี้ยงด้วยกันเลยค่ะ
เลี้ยงด้วยกัน
ค่ะ
ดูดูอาหารเขาเนี่ยดู
ตอนนี้น้องกบกับน้องปลานะคะ ก็กำลังกินอาหารนะคะ
นี่
กบตัวใหญ่มากเลยค่ะ
คนใหญ่กบ
น่ากินมากเลยค่ะ
โอ้เริ่มปิดนะ
ปลาดุกใช่ไหมคะ
ปลาดุก
ปลาดุกก็เริ่มใหญ่แล้วนะคะ
แล้วก็กบกบนาด้วย
อ๋อไหนคะกบนา
นี่ตัวดำๆ นี่ตัวดำๆ
นี่ตัวดำๆนี่คือกบนานะคะ
พัน พันพันกบนามันโอ้ยมันเต้นออกมันเต้นออกเมื่อกี้
<laughs> แล้วกบนั่นก็เรียกกบอะไรคะ
อันนี้กบกบพันธุ์เกษตร
เกษตรของพันธุ์เกษตรของเกษตร
กบพันธุ์เกษตร
นี่กบนาตัวดำๆนี่นี่กบนานี่
อันกบหน้าตัวดำๆ
นี่ นี่มันมันมัน
อ๋อกบนาตัวดำๆนะคะ
มันนี่มันมัน
อันนั้นกบเกษตร
คนละพันคนละพันนี่นี่กบนา
อันนี้กบเกษตร
พันธุ์ของเกษตร
ตัวนี้กบนาตัวนี้เออมันโดนหลุดไปแล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะ
เอาจับมาใส่ให้หลานนั่นเขาจะเอา
เวลาเดียวเออ
ค่ะ
ตักมาใส่กบมาก่อน
ค่ะ
อย่าเอากบเกษตรออก
พ่อกับแม่ของควนตานะคะ ก็จะ วันนี้นะคะ พ่อกับแม่ควนตาก็จะให้ กบนะคะ ไป
ทำกับข้าว
ทำกับข้าวนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
บอกว่าอย่าเอากบสีเหลืองเอาไว้แต่เป็นพ่อพันธุ์มันจักโต
นี่อาทิตย์อาทิตย์
ค่ะ
ตัวไหนก็เอามาตัวดำๆนั่นเอามา
เออกบนากบนากบนาเออนี่
อันนี้ก็แม่ของ ควนตานะคะ
อืม
อันนี้คือเจ้าของน้องพังน้องส้มนะคะนี่
อ่า
นี่พ่อน้องส้มมาแล้วนี่
เออพ่อน้องส้มเลยนะคะควนตาเป็นลูกน้องนะคะ
เออ พ่อตาเป็นลูกชายพ่อน้องส้ม เมื่อก่อนเลี้ยงเขาตัวตัวเล็กไอ้น้องส้ม
อ๋อค่ะ
พอไหม
ได้หมดค่ะ
พอไหมกินแดงกินแดงกินยังเออ
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ ค่ะ
เอาตัวเอาตัวเหลืองมานี่
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
นี่
เอาไว้ให้มันโตก่อนจะมาเอาค่ะ
เอาตัวดำๆเอาตัวดำๆนั่น
ตัวไหนดำดูดู
เออตัวนั้นแหละตัวดำๆ
เออเอา
ตอนนี้น้องกบก็ได้กินอาหารนะคะ
ตัวมาเอาใส่ยังไปเถอะ เอามาใส่
เอาใส่แล้วใส่
จะพาไปดูผัก
ครับกำลังกำลังปลูก
นะคะตอนนี้
กำลัง
กำลังปลูก
กำลังปลูกใช่ไหมคะ
ปลูกกำลังปลูกเพิ่งปลูกวันนี้เพิ่งหว่านวันนี้
อ๋อปลูกวันนี้นะคะปลูกอะไรบ้างคะ
ปลูกผักชีแล้วก็ผักชีลาวผักชีจีนแล้วก็ผักกาด
อ๋อ ค่ะ
ผักคะน้าด้วย
ค่ะ
เพิ่งปลูกวันนี้ เพิ่งมีเวลาทำ
อันนี้ก็สวนของคนตานะคะ
ว่าหยาในสวนน่ะไปตัดให้มันกิน
จ้า
หญ้าสวนมันมันสวนของเขา
นี่ปลาดุกปลาดุกนี่ไม่ปลาดุกนี่ปลาดุกนี่
นี่ปลาดุกก็เริ่มโตแล้วนะคะ
นี่ปลาดุกนี่
นี่ปลาดุกค่ะ
ปลาดุกต้องเหมือนกบเลยนี่กันนี่ปลาดุกกันนี่
อืมปลาดุกเริ่มโตแล้วนะคะ
ปลาดุกก็โตแล้ว
อืม นี่คือ
ปลาดุกก็กินได้แล้ว
ปลาดุกก็กินได้ ค่ะอีกอีกไม่กี่วันก็กินได้นะคะ
กินได้แล้วปลาดุก
กินได้แล้วเท่านี้ก็กินได้อยากกินกบก็ได้กินกบอยากกินปลาก็ได้กินปลา
ค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
บ่เพียงบ่เพียง
ค่ะ มีทั้งผักมีทั้งกบ คือไม่ต้องไปซื้ออะไรเลยนะคะบ้านของคนตะค่ะ มาได้เลยนะคะ
กล้วยก็มีบอกได้ไหม
กล้วยก็มีนะคะไม่ต้องไปถ้ากล้วยมีนะคะก็เอาไปให้น้องช้างได้เลยนะคะ
ให้น้องส้ม หมกกบ เอาตักมา
ทางนู้นก็จะเป็น
ของใคร
กล้วยนะคะ
ห้องแล้ว
นี่ค่ะ
อ๋อตัว
มีทั้งกล้วยมีทั้งต้นมะละกอนะคะ มีทั้งต้นมะละกอนะคะไม่ต้องไปซื้อตลาดเลยนะคะบ้านของควนตะนะคะ เดี๋ยวจะได้เอาเบี้ยผักนะคะ ไปปลูกข้างๆบ้านพังน้ำหวานอยู่ค่ะ เดี๋ยวให้แม่ควนตะจะทำ เสร็จก่อนนะคะจะได้ ขอเบี้ยแกนะคะไปไปลองปลูกดูค่ะดินตรงนู้นจะเกิดดีไหมนะคะ อันนี้ก็เป็น ภาษาอีสานว่าบักเขียบนะคะภาษาไทยว่าน้อยหนานะคะต้นนี้นะคะ น้อยหนานะคะ แกก็จะมี เอ่อมีฟักมีฟักทองแกก็จะปลูกไว้นะคะตรงนี้แกเริ่มทำอันนี้เป็นโครงการเล็กๆน้อยๆนะคะของ บ้านพังน้องส้มนะคะ ได้แวะ เยียนมาให้ดีนะคะได้ชมนะคะ พอดี มาแต่ไปเอา เอาอาหารให้น้ำหวานกับคนหลอยนะคะเลยแวะมาคนหลอยอยู่โรงช้างอยู่นะคะ
ผักก็มีผักก็มี
หนูเลยเดินมาก่อน ค่ะ ผักก็มีไม่ต้องซื้อเลยค่ะ
เอออย่างถั่วกะเพรากะเพราก็มีไปหมกกบ
กะเพราก็มีมีทุกอย่างค่ะ ถ้าว่าเกิดเนี่ยโอ้โหกินทั้งปีไม่หมดเลยนะคะ มะนาวก็มีค่ะ
มะนาวก็ดกด้วย
มะนาวกระดกด้วยนะคะแม่กวนตาว่า
หญ้าก็เยอะดิ
หญ้าก็เยอะค่ะหญ้าช้างค่ะ โอ้โห
ราช้างก็มีสองสวน
มีทั้งสองสวนเลยนะคะ คือตอนเย็นแกก็จะมาเอาผักเอาอะไรไปทำกับข้าวนะคะไม่ต้องซื้อนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ อ่าแล้วก็พาพี่ พี เอฟ ซี นะคะมาเดินมาฝั่งทางนี้ต่อนะคะ นะคะ มีต้นมะพร้าวด้วยนะคะนี่โอ้โหสวนกวนตานะคะเป็นสวนเล็กๆนะคะแต่ว่ามีทุกอย่างเลยนะคะปลูกทุกอย่างอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะคะ เขาก็จะเอาไว้กินกับ ครอบครัวแล้วก็แบ่งปันเพื่อนบ้านนะคะ ครอบครัวของควนตะนะคะ วันนี้ก็ได้มาถ่ายทอดให้พี่ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ ว่าวิถีชีวิตของ อ่า พ่อบ้านแม่บ้านนะคะได้ทำอะไรกันเดี๋ยววันหลังนะคะจะพาพี่พี่ เอฟ ซี นะคะไปดู อาอาชีพของ ของแม่บ้าน ทราบนะคะแต่ละท่านนะคะว่าทำอะไรนะคะหลัง หลังเกี่ยวข้าวเสร็จอะไรเสร็จนะคะเขาก็จะมีอาชีพของเขาเวลาว่างๆนะคะ ตอนนี้คือ เอ่อการที่เขาทำเศรษฐกิจพอเพียงนะคะไว้เลี้ยงครอบครัวนะคะ แล้วก็ก็ลูกใหญ่ ต้นมะพร้าวก็ลูกใหญ่ นี่สงสัยแกเพิ่ง เพิ่งปลูกนะคะเนี่ย เพิ่งทำ เพราะสงสัยแกตอนนั้นหนูมาครั้งหนึ่งเคย เคยปลูกปลูกเลยนะปลูกต้นหอมผักชีแล้วสงสัยแกทำใหม่ ค่ะ อาจจะปลูกแนวใหม่นะคะจะเป็น ผักชีลาวผักชีจีนไทยนะคะ ต้นหอม โหระพาอย่างนี้นะคะ ส่วนมากชาว ครอบครัวแต่ละครอบครัวต้องจำเป็นต้องใช้พวกนี้นะคะแกก็จะปลูกปลูกไว้นะคะสามารถนำไปขายได้นะคะสร้างรายได้ให้ครอบครัวได้เลยนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็ แถวบ้านเรานะคะถ้าถ้าปลูกเองขายเองก็ห้าบาทได้ใหญ่ได้เยอะมากเลยนะคะกำใหญ่ๆนะคะที่บ้านทาร่าเขาขายนะคะกำละห้าบาทเนี่ยใหญ่มาก ให้แบบกิน ได้หลายคาบเลยนะคะผัก ส่วนปลาดุกกับกบนะคะหนูถามแกแกบอกว่า อ่าไม่ได้ขายนะคะแกเอาไว้กินแล้วก็ให้เพื่อนบ้านนะคะ แกก็ทำอ่างอย่างดีเลยนะคะนี่ อย่างดีเลย มาตรฐานของแกอยู่นะคะ แกก็มีสาย มีน้ำนะคะ ไว้นะคะให้ น้องกบ ถ่ายน้ำมีที่ถ่ายน้ำด้วยนะคะน้ำเน่าน้ำเสียถ่ายออกไป ค่ะ นี่ก็เป็นบ้านสวนของ ครอบครัวพังน้องส้มนะคะ บรรยากาศดีดีค่ะ อยู่ก่อนจะถึงบ้านน้องน้ำหวานนะคะนี่ ทางเข้า บ้านน้ำหวาน หลายท่านนะคะได้มาปลูกปลูกไว้เยอะนะคะ ทางเข้าบ้านพังน้ำหวาน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์กด subscribe นะคะให้ช่องพังน้ำหวานด้วยนะคะ แม่บ้านก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะก็ขอสวัสดีค่ะ